สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และท่านผู้ชม วันนี้เรามาถึง ตลาดสำโรงเซ็นเตอร์แล้ว เราจะมาซื้อ ผลไม้กันนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดิน ไปทาง อิมพีเรียมสำโรงบนสกายวอล์ก แล้ว ลงจากสกายวอล์กจะย้อนกลับมา ที่ตลาดสด สำโรง เซ็นเตอร์ ซึ่งอยู่ตรงนี้ ที่เป็นผ้าใบ ยาวตลอดไป เดี๋ยวเราจะมาเดิน ซื้ออาหาร ผลไม้และอาหารสด ที่เต็นท์นี้ โอเค เราจะมาช้อปปิ้งที่เต็นท์นี้มอนหันกล้องไปด้วย หันกล้องไปด้วย นี่คือตลาดสด สำโรงเซ็นเตอร์ ด้านหน้าจะขายผลไม้ ข้างหลังจะขายเป็น อาหารสด ขณะนี้เวลา 7:02 น.เราเดินทางจาก สถานีศรีแบริ่งถึงสำโรงใช้เวลา 10 นาที วางขายกระดาษเงินกระดาษทอง ขนมปัง มีเสื้อผ้า วัตถุมงคล เดี๋ยวซื้อผ้า วันนี้ตั้งใจจะซื้อมังคุด โอเค ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ มันไม่ผ่าน โอเค ผลไม้น่าทานมากเลย ลูกเงาะสนใจไหมคะ40-50ค่ะ เอาฝรั่งไหมมอน40 บาทน่าทานนะ ฝรั่งกินแล้วท้อง ไม่อืด เราซื้อเจ้านู้นแล้วพอละ โอเค กล้วยหอม80สับปะรด ซื้อสับปะรดไหม อันนี้ค่ะสับปะรด45 30มอนเมนูสับปะรดหน่อย เอาสับปะรดลูกนึง
อยากขายของแล้วจ้า รู้ใจอีกแล้ว
กล้วย เอากล้วยไหม เจ๊ใหญ่สั่งกล้วย เอ้ยมาใหม่ เล็ก สับปะรดขายไงคะ น้ำหนึ่ง โลละ38หรือเรา ซื้อที่เขาปอกแล้ว ฮะ คนขายไม่สนใจเรา
เลือกเลยจ้ะ
สับปะรดอะไรเอ่ย
สับปะรดราชบุรีเนี่ย
ราชบุรีเหรอ
สวนผึ้งนะ
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
หวานหนักหนาเลย
หวานหนักหนาเลย เอาลองสองลูกสิ เอามอนเลือกสองลูก พี่เคยทานไหมคะอร่อยไหม
ก็หวานอยู่ค่ะ
หวานดีขอบคุณค่ะ
เจ๊เอาสองลูก
อ่ะ
สองลูก 50นะ
ลูกเล็กๆน่ารักดี อ่ะลูก
มันซ้ำ
อ่ะ
ทำหวาน
เอาลูกนี้ ให้เขาตัดออกไปเลย จะได้เบาๆให้ตัดหัวตัดหางไปเลย
ตามอะไร
สองลูก
บ่าว่านู่นนี่
อ่ะเอาลูกนี้ลูกหนึ่ง
เอาลูกเดียวนะ
ตัดหัวตัดหางเลย
เลย
เอาไปได้สี่ลูกไหมมอน เอาอีกลูกหนึ่ง
ว่าไหนอ่ะ
เอาหวีใหญ่
ใหญ่ใหญ่40 บาท40
ดูข้างหน้าข้างหน้าดีกว่าไหม หวีหน้าหวีหน้า
ป้าทอน10 บาทอ่ะ
มัน 50 40 90 โอเค
10 90 50 40 90
ดีไหมอ่ะ งามนะ
ใหญ่เบ้อ ใส่ไม่ได้ด้วย
อยากกินสับปะรดห้วยมุ้ยอ่ะ
โอ้ย มุ่นไม่มีมั้ง เลิกเลยค่ะ
โอ้ ขายไหมเนี่ย
นะของเราทั้งหมดแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ ไม่ซื้อละ ฮะ <laughs> มองตาปิดๆเพราะที่เขาเหมาหมดเลย เอาไหมปลาทู ตัวใหญ่ดี โอ้โหลูกเริ่มเทิมเลย20 บาท โอ้โหนี่มะม่วงอะไร <laughs> น่ารักใช่ เดี๋ยวก็มีอีก ไปซื้อฝั่งนู้นเดี๋ยวเข้าไป
ลุงถุงเล็กเราลุงเอาไปเลย
เมื่อวานกินอร่อย ให้เจ๊ใหญ่หมดเลย ถ่ายแบบไม่มองเลย อันนี้อร่อยไหมเนี่ย ครึ่งโล30 บาท น้องมีเม็ดขายไหม10 บาท โอเค อันนี้
ไม่แล้ว
30อันนี้10 บาท
เอาสาม ไปเอง
อันนี้10 บาท อ่ะโอเค
ไม่เล่นอะไรแล้วเดี๋ยวก็จะซื้อ
หมอนจะซื้ออะไรข้างในอีกไหม ฮะไม่เอาแล้วนะไม่เอากลับนะ เดินเข้าไปได้อีกลึกอะค่ะ แต่ร้อนมากละเหนื่อยพอแล้วนะ
ยังครับ